หวังมากแค่ไหนครับในการที่จะมาทำเพลงในเส้นทางเส้นนี้เส้นทางสายดนตรีเส้นทางสายนักร้องแบบนี้ครับมีความหวังไหม
มีความหวังมากแค่ไหน มีความฝันมากแค่ไหนสำหรับคนเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
การที่เป็นศิลปิน ทุกคนก็ต้องหวัง
แม่นครับ แม่น
ไปในที่จุดที่สูงสุดใช่ไหมคะ
แม่น
แต่ในเมื่อเราไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่า จุดที่เราฝัน ก็ขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถึงชื่อเสียงบ่โด่งดังเป็นที่รู้จักแก่แฟนเพลง
ครับผม
ขอให้มีงาน ขอให้มีคนหูจักบ้าง เล็กๆน้อยๆขอให้มีเวทีให้ยืน อยู่ตรงนี้ไปนานๆ ตราบนานเท่านานนะคะ มันคือรางวัลของศิลปินทุกท่านที่อยากได้ค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เหมือนเวทีนะครับ
คิดคือกัน <chuckles>
ตรงนี้ก็เหมือนเวทีทุกวันครับของ
ใช่ มันเป็น มันเป็นใบเบิกทางของเฮานะคะพี่
แม่นครับ เป็น
แม่นครับ
มันเป็น
ใบส่ำเป็นใบเบิกทางเราอะ
จ้าเป็นใบเบิกทางของเฮาว่าเออครั้งหนึ่งเฮาเคยมีผลงาน
ครับผม
ครั้งหนึ่งเฮาเคยเฮ็ดแต่มันสิไปไกลถึงขนาดใด อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคต
แม่นครับ
ค่ะ
อีกห้าปี สิบ ปี มีลูกมีหลานก็สิได้บอกลูกบอกหลาน
จ้า
แม่นครับ
เนาะอย่างน้อย
คันบ่เฒ่าก่อนเนาะ
<chuckles>
เฮาแก่ต่อไปเฮาก็สิมีผลงานให้ลูกหลานเบิ่งเอ้ยครั้งหนึ่งแม่เคยเป็น
แม่นครับ
ครั้งหนึ่งแม่เคย
แม่น
เออ
มีเบิ่งใน YouTube อีหยังจังซี่น่ะจ้ะ
แม่น แม่นเอาไปตัวเด็กน้อยครับ
จ้ะ เอาไปตัวเด็กน้อย
ครับผม
นี่ดังเด้แต่ก่อนอ่ะดังเด้
แม่น <chuckles>
<laughs> เฮ้ยแต่ก่อนเคยดังเด้แมันบ่จักว่าดังซ้ำใดล่ะเปิดแห้งๆก็ดังโลดนะจ๊ะ
เออ แม่น
อ้าว ถ้าพี่น้องสนใจเนาะ
ค่ะ
อยากติดต่องาน ติดต่อหยังจั่งซี้ เราสามารถติดตามติดต่อได้ที่จั่งใดครับผม
อ๋อ ติดต่อได้ที่ Facebook แพรทอง ทอนาโด
อ๋อ
เบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ Facebook เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
หรืออีกทางหนึ่งถ้าไม่รู้ว่าหา Facebook แพรทอง ทอนาโดไม่เจอ ติดต่อที่ช่องนี้เลยค่ะ
แม่น
Social Music
ครับผม
นะคะ มี